สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้อั้มอยู่ที่เพชรยนต์โกดังสามนะ เป็นโซนเก็บรถเข้าใหม่นะ เป็นสต็อกรถเข้าใหม่ของเรานะ มีสต็อกให้ลูกค้าเลือกนะมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะพามานะเจอกับคันนี้เลยนะคะ Honda Civic เอฟ ซี นะรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปนะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะสำหรับคันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะรถของเพชรยนต์นะคะรับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องยนต์นะไม่มีอุบัติเหตุนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะเครื่องยนต์เดิมไม่มีการเปลี่ยนนะคะเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนะเราทำธุรกิจนี้มาประมาณ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจนะจากลูกค้าเนี่ยนะมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะให้ดูสีกันใกล้ๆนะสีสวยมากนะเป็นเอ่อไม่ได้ออกน้ำเงินแบบแจ๊ดๆนะคันนี้เป็นน้ำเงินแบบอมเทานะในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะก็เป็นโครเมียมขนาดใหญ่แบบนี้นะโลโก้ของ Honda นะแล้วก็คันนี้นะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มี daytime running นะคะแล้วก็ตัวของไฟเลี้ยวเนี่ยในโคมเดียวกันเรียบร้อยสำหรับนะในส่วนของด้านล่างนะไฟตัดหมอกคู่หน้าอันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะถัดมาที่ด้านข้างนะคะตัวไฟนะด้านข้างรถตรงนี้นะคะจะเป็นไฟหรี่นะเนื่องจากไฟเลี้ยวมีอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับในส่วนของแม็กนะคะโฉมนี้รุ่นนี้นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะจะได้แม็กสีทูโทนแบบนี้ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะก็แม็กใหม่ยางใหม่มากนะตัวของแม็กเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะลูกค้าสภาพเดิมๆนะรถเดิมภายในของซุ้มล้อนะโครงสร้างเดิมๆนะไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะสันเหลี่ยมของรถเนี่ยนะคะก็เป็นเส้นตรงนะไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุ๋มเลยคันนี้สวยจริงนะคะสำหรับในส่วนของกระจกมองข้างนะตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะที่กระจกมองข้างมาให้มือจับเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็กุญแจเนี่ยยังเป็น smart key ด้วยนะคะก็รุ่นนี้ตัวท็อปนะมาให้เต็มๆแบบนี้สำหรับนะในส่วนของด้านท้ายนะตัวไฟเบรกนะก็เป็นไฟเบรกแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยต่างๆนะยังคงเป็นฮาโลเจนนะแล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะจะอยู่ภายในของตัวรถนะรุ่นนี้เติม อี แปดห้า ได้นะสำหรับนะในส่วนของกล้องส่องภาพขณะถอยอันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองเปิดฝากระโปรงท้ายให้นะรุ่นนี้นะสามารถสตาร์ทรถจากตัวรีโมทได้เลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดกระโปรงท้ายให้ดูกันก่อนนะดูตัวโครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะตัวโครงสร้างเดิมๆนะคะตะเข็บต่างๆนะรอยอาร์คนะหัวน็อตนะจะไม่มีการถูกถอดถูกไข ทั้งซ้ายและขวา นะตัวของ Honda นะฝากระโปรงท้ายเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ ตัวบุมาให้แบบนี้ด้วยนะเรียบร้อยมากนะตัวกิ๊บล็อกพวกนี้นะคะไม่มีการถูกถอด นะไม่มีการถอดไม่มีการงัดนะถัดลงมานะคะก็ในส่วนของยางอะไหล่ต่างๆนะคะ มีให้ครบนะคะอุปกรณ์ครบถ้วนนะคะตัวซีลนะคะสีไข่ไก่เดิมๆโรงงาน นะ แบบนี้ สภาพรถนะคะดีมากนะคันนี้เราก็ได้สีสวยด้วย นะสีสวยมากเป็นสีหายากนะเป็นสีน้ำเงินอมเทาแบบนี้นะเวลาโดนแสงแดดเนี่ยก็จะออกเป็นสีสว่างขึ้นนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะสำหรับนะคะในส่วนของภายในตัวรถนะคะคันนี้นะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล เป็นตัวท็อปนะเพราะฉะนั้นวัสดุเนี่ยจะเป็นตัวหนังบุนิ่มนะสภาพของหนังนะไม่มีแตกนะคะไม่มี รอยแตกรอยยับรอยย่นต่างๆเนี่ยไม่มีนะสภาพดีมากนะสำหรับในส่วนของพลาสติกขึ้นรูปด้านล่างนะคะก็ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้กวนใจเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะสำหรับตัวโครงสร้างรถนะไม่มีการไขนะรอยสีมาร์กโรงงานยังอยู่นะคะก็เหลี่ยมสันต่างๆเนี่ยนะยังคงเป็นเส้นสวยแบบนี้เลยนะคะตัวหัวน็อตต่างๆนะตามซอกประตูรถเนี่ยไม่มีการไขนะคะไม่มีการไขแล้วก็รอยสีมาร์กโรงงานเนี่ยยังอยู่ชัดเจนนะคะ แบบนี้รอยสีเขียวๆนะคะจะเป็นสีมาร์กโรงงานนะคะจะไม่มีการไขไม่มีการถอดประตูไม่มีการเปลี่ยนนะคะในส่วนของเบาะนะเป็นเบาะหนังนะสำหรับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะตัวเบาะก็จะเป็น ไอโซฟิก ด้วยนะสภาพของหนังเนี่ยนะ รอยยับรอยย่นเนี่ยต้องถือว่าน้อยมากนะ สภาพรถดีเลยนะคันนี้นะสะอาดสะอ้าน นะสภาพของหนังนะที่ตัวเบาะเนี่ยนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สวยๆแบบนี้นะด้านบนเพดานนะก็สะอาดสะอ้านนะคะไม่มี รอยขีดข่วนใดๆเลยนะสวยทั้งคันเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันต่อ สำหรับนะคะในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะตัวของวัสดุเป็นหนังบุนิ่มเช่นเดียวกันนะคะตัวของหนังเนี่ยอยู่ในสภาพดีนะ นี่นะหนังเป็นหนังบุนิ่มแบบนี้นะ รอยตะเข็บต่างๆนะไม่มีแตกไม่มีขาดนะตัวหนังบุนิ่มเนี่ยสภาพดีมากนะกระจกนะเป็นไฟฟ้าสี่บานนะคู่หน้าเนี่ยเป็นปุ่มกดแบบออโต้นะเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกนะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะแล้วก็มีการแต่งนะที่มือจับนะคะแล้วก็แถบด้านข้างประตูรถเนี่ยเป็นสีเงินเมทัลลิกนะคะ ในส่วนของ ตัวบานประตูนะโครงสร้างต่างๆนะไม่มีการถอดไม่มีการไขนะรอยสีมาร์กโรงงานนะคะเห็นชัดเจนเนาะ แบบนี้นะสภาพโครงสร้างนะเดิมๆแน่นอน สำหรับนะในส่วนของเบาะนะทั้งผู้ขับนะแล้วก็ผู้โดยสารคู่หน้าเนี่ยนะคะสภาพเบาะเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ รอยยับรอยย่นเนี่ยต้องถือว่าน้อยมากนะในส่วนของเบาะคู่หน้านะสำหรับการใช้งานนะก็รักษาสภาพมาค่อนข้างดีเลยนะสำหรับคันนี้นะริ้วรอยขีดข่วนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะตัวของริ้วรอยขีดข่วนนะคะแล้วก็รอยคราบกาวต่างๆเนี่ยคันนี้ไม่มีเลยนะคะต้องถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขารักษาสภาพมาค่อนข้างดีนะในส่วนของคอนโซลหน้านะคะรุ่นนี้นะคะตกแต่งมานะคะค่อนข้างสวยนะในส่วนของพวงมาลัยนะคันนี้จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะสองฝั่งนะฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นระบบ Cruise Control นะคะในส่วนของฝั่งซ้ายนะก็จะเป็นเครื่องเสียงแล้วก็หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบนี้นะเป็นหน้าจอสีด้วยนะคะก็ตัวนี้นะคะสามารถ เเปลี่ยนสีได้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของมาตรวัดต่างๆเนี่ยนะคะจะเป็น แบบดิจิตอลนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรนะก็ถือว่าใช้งานมา ปกตินะปกติ มาดูในส่วนของเครื่องเสียงกันบ้างนะรุ่นนี้นะเป็นเครื่องเสียงติดตั้งโรงงานนะแล้วก็มีจอนะที่เป็นกล้องส่องภาพขณะถอยแบบนี้นะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ นี่ตัวของกล้องนะสามารถปรับองศานะดูได้ นะคะค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้าง นะคะตัวนี้นะเป็นพับอัตโนมัติด้วยนะคะเป็นพับอัตโนมัติให้ในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะจะเป็นแอร์ระบบออโต้นะคะแบบนี้ แอร์เย็นมากเลยนะ ถัดลงมานะที่ด้านล่างนะจะมีช่องนะสำหรับเก็บของนะคอนโซลเกียร์นะอยู่ในตำแหน่งที่ ค่อนข้างวางมือเนี่ยสะดวกสบายมากนะเป็นเกียร์อัตโนมัติอยากให้ดูนิดนึงนะรุ่นนี้นะเบรกนะระบบเบรกเป็นเบรกเบรกมือไฟฟ้านะคะแล้วก็มีระบบเบรกโฮด้วยนะปุ่ม Econ Mode นะคอนโซลกลางเนี่ยค่อนข้างจะวาง พื้นที่นะการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะแล้วก็สำหรับนะตัวพนักวางแขนเนี่ยสามารถปรับเลื่อนได้ด้วยนะ เปิดขึ้นมานะที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องวางแก้วน้ำให้นะที่เก็บของต่างๆนะแล้วก็มีช่องสำหรับ ชาร์จแบตนะที่เป็น ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดด้วยนะเผื่อผู้โดยสารด้านหลังนะแล้วก็วางแขนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ สามารถเลื่อนได้นะปรับให้เหมาะสมได้นะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะที่ เป็นคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นสองชั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ จัดวางตำแหน่งมาก็ค่อนข้างดีเลยนะด้านล่างให้ดูกันนิดนึงไม่แน่ใจว่าแสงไฟจะส่องถึงไหมนะคะสำหรับช่องวางของด้านล่างนะใส่พวกมือถือต่างๆนะหรือว่า เป็นที่วางของวางบัตรต่างๆได้นะแล้วก็มีช่องเสียบนะที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ นะ สะดวกสบายมากนะสำหรับ Honda Civic รุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปชมนะในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวของ โครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะคะ มาชมกันต่อนะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนนะตัวฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆโรงงานนะหัวน็อตเนี่ยไม่มีการถอดไม่มีการไข นะ ตัวรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะ เส้นรีซีทนะยังคงเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะไม่มีการโป๊สีทับนะตัวบาร์โค้ดนะสติกเกอร์มอกต่างๆเนี่ยคืออยู่ครบนะซีลโรงงานต่างๆอยู่ครบเลยนะคะหัวน็อตไม่มีขยับนะคะตัวของเบ้าโช้คต่างๆนะรอยเม็ดอาร์คนะ สีมาร์คโรงงานตามหัวน็อตเนี่ยนะคะก็อยู่ครบถ้วนนะเครื่องยนต์เดิมๆนะห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้โครงสร้างด้านหน้านะคะไม่มีชนนะคะ นี่สภาพแบบนี้เลยนะคะลูกค้าคันนี้นะน่าใช้งานมากๆ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่เคยติดประวัติแบ็คลิสต์นะคะไม่มีเครดิตไม่เป็นไรนะอาชีพอิสระซื้อได้นะโทรมาปรึกษากันได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะสามารถโทรติดต่ออ้ำเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ อั้มเพชรยนต์นะคะยินดีให้บริการนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะคะอั้มรถมือสองคัดเกรด เอ นะคะช่องนี้นะคะจะลงเป็นพวกรถเก๋งนะคะเอาไว้ให้ลูกค้านะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะแล้วก็ วันนี้น้ำต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ